เปิด Illust ขึ้นมาก่อน วันนี้ผมก็จะมาสอน Illust อีกขั้นหนึ่งนะครับ ก็มาใช้เครื่องมือแบบ mix แบบผสม แล้วก็ เริ่มต้นเลยนะครับ ก็ไปที่ New ก่อน เขียนง่ายๆครับ เขียนบน เปิดหน้าต่างขึ้นมา สมมุติว่าผมเขียนบนไซส์ เอ สาม แล้วกันนะครับ วันนี้ อ่า นี่ก็จะเป็น layer ถูกไหมฮะ layer ทีนี้วันนี้ที่จะสอนคือเอาลายเส้นนะครับ รูปภาพมาใส่ เราไปที่ไฟล์ ไฟล์แล้วก็ไปที่ Place นะครับ ไปที่ไฟล์ ไปที่ Place เสร็จแล้วเราก็ไปหารูปมา รูป อืม รูปอะไรก็ได้ที่ ที่เราจะมาดาฟนะครับ เดี๋ยวผมจะลองหารูปที่ดูเหมาะๆไม่ซ้ำกับใคร อืม รูปอะไรดีนะ เดี๋ยวนะ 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 อ่ะ เป็นรูปหมาละกัน เป็นรูปแมวผมก็ เป็นรูปหมาผมละกัน ลูกน้องผม อ่ะ สมมุติเป็นรูปมันขึ้นมานะครับ เนี่ย มันก็จะได้มาเป็นแบบนี้ คุณก็มากดนี่เลย แถบบนเนี่ย M embed เนี่ย กดให้มันหายจากตัวกากบาทตัวนั้นออกไป เพราะว่าถ้ายังอยู่เนี่ย มันเท่ากับว่าตัวนั้นอ่ะ มันจะทำให้รูปหายได้ครับ เวลาที่เราปิดโปรแกรมไปแล้ว อ่า ทีนี้มาถามผมว่าหารูปหมามาทำไง อันนี้คือ layer หนึ่งนะครับ ผมก็จะสร้าง layer หนึ่ง วิธีการของเราคือเราจะ draft ถูกไหมฮะ แล้วเราอยากให้มันโชว์เส้นเห็น แล้วก็มาที่ opacity แล้วก็ลองลดมันดู เอาแบบที่เราเห็นนะฮะ เนี่ย อ่ะ สมมติคลิกไปที่มันแล้วเอาสัก แปดสิบ ให้เราเห็นเส้น เวลาเรา draft เราก็กด Control Control แล้วก็ Space Bar เห็นไหมฮะ Control Space Bar คลิก มันก็จะเนี่ย ซูม หรือคุณจะมาใช้เครื่องมือนี้ได้ซูม คุณก็มาที่นี่เลย เริ่มใช้ Pen Tool นะครับ คลิกเข้าไปที่ Pen Tool แต่คุณต้องมาเปลี่ยน layer จากตรงนี้ที่มันล็อกเนี่ย เพราะว่ามันเป็นรูปหมาถูกไหมฮะ ทับซ้อน อันนี้อยู่ข้างล่าง อันนี้อยู่ข้างบน คุณก็ต้องมาอยู่ข้างบนถูกไหมนะ ทีนี้ผมก็จะลองวาด layout ของมัน วิธีการวาด layout คือเนี่ย มาทำเป็นเส้นก่อนก็ได้ ใช้เส้นสีอะไรก็ได้ครับ ที่เรามองเห็นนะ สำหรับผมบางทีไม่ได้ฟิก ก็จะใช้ง่ายๆนะ เริ่มลากดูเห็นไหมฮะ ยากไหมฮะ มาแล้วครับ นี่ มาหู ระหว่างเราลากเราก็เนี่ยบิดข้อศอก ดูข้อศอกมาจุด point นะครับ จุด point ถ้าเราอยากให้ดีปุ๊บ จุด point ถ้าเราอยากให้ smooth ก็มาที่ convert and sure point to นะครับ เห็นไหม ดึงซ้ายดึงขวา คือดึงไงก็ได้ดึง point มันให้มันได้ได้รูปอะครับ อ่า ทีนี้ก็คลิกไปอีก ปุ๊บ เห็นไหมครับ ดึง point มัน ดึง point มัน เห็นไหมครับ ดึง point ดึง point มันนะครับ เนี่ย ผมก็จะค่อนข้างที่จะไวหน่อย เพราะว่า เราชินเนี่ยครับ ปกติบางคนเขาถนัดใช้ปากกา ใช้เมาส์ปากกากัน แต่ว่าผม ผม ผมไม่รู้เหมือนกัน ผมชอบใช้เมาส์ธรรมดาเนี่ยแหละวาด ถ้าอยากจะให้มันเห็นซูมชัดๆ ก็ซูมเข้าไปแบบนี้นะครับ แบบนี้ลองวาดดู เนี่ย ผมจะเริ่มวาดจากตรงแค่บางชิ้นส่วนดีกว่า เพราะว่าหาให้วาดทั้งตัวคงไม่หมดวันนี้ <laughs> มันจะนานฮะ นี่ก็เลยวาดแค่ครึ่งตัวปึ๊บ คือผมจะเน้นให้เอาไปทำกราฟิกโลโก้ดีกว่า อ่ะ เราวาดแบบอิสระแล้วกันเนาะ เอาแบบที่เราเข้าใจแล้วก็คนดูเข้าใจด้วย ก็วาดลิ้นลิ้นหมาผม ปั๊บ คือทุกอย่างบนเนี้ยครับ ตอนนี้ มันเป็นเพียงเส้นนะครับ มันเป็นเพียงเส้น แล้วผมวาดทุกอย่างเลยนะ เห็นไหม ได้ layout แล้ว ได้ layout แล้วเราทำไงเนี่ย ลองลากมาดูสิฮะ เรามาใส่สีข้างนอกก็ได้เนี่ย ปึ๊บ เห็นไหมฮะ เริ่มเป็นแสงเงาละ เริ่มเห็นภาพละ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปคือ ก็วาดไปอีก ตรงไหนเป็นอะไรยังไง ดับ ดับให้เรารู้อะครับ อย่างเช่นลิ้นเงี้ย ตรงไหนเป็นนะอะไรยังไงเนี่ย เห็นไหมครับ ตรงนี้เป็นลิ้น ถูกไหมฮะ อ่า นี่เป็นลิ้นใช่ไหม ปึ๊บ สมมุติจะลองเนี่ย ตรงเนี้ย มันเป็นอย่างนี้ถูกไหม นี่คือเราต้องวาดไปเรื่อยๆก่อน แต่ถ้าถามผมบางทีผมก็วาดโดยแบบ ผมจะวาดเป็นกรุ๊ปอะครับ คือวาดเป็นชิ้นไปเลย จมูกก็จมูกอะไรเงี้ย คือจะให้จบ จะไม่มาวาดเป็นเส้น เราก็จะมาทำสีเอาทีหลังเนี่ยเห็นไหม ได้จมูกละ ตาก็เป็นตาอะไรเงี้ย ของผมอะ แล้วเราก็มาเก็บรายละเอียดทีหลังนะครับ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ปึ๊บ เนี่ย ผมอาจจะมีตัวหนึ่งซ้อนอะไรเงี้ย เนี่ย อย่างดวงตามีนี้ซ้อนอีกอันนึงอยู่ล่างมัน เราก็ไม่รู้ว่าเนี่ยมันใช้แบบไหนก็มีมั่งไม่มีมั่งอะไรเงี้ยฮะ เนี่ย เห็นไหม <laughs> ก็บ้าๆบอๆ อ้าวผมวาดแบบง่ายๆแล้วกัน เนี่ย ก็วาดต่อ ถามว่าวาดต่อทำไม ตรงนี้มันอาจจะเป็นช่วงของมันฮะ ช่วงของมัน ของหมามันจะ ก็จะมีแบบเนี้ย มีส่วนที่เป็นแดง อ่ะ แค่ถึงแค่ส่วนที่เป็นชมพูแล้วกัน เนาะ เนี่ย ก็จะมี แต่ฟันมันก็ยังไม่วาดหรอกครับ เพราะว่าเดี๋ยวฟันผมจะวาดทีหลัง ผมไม่ได้ฟิกนะ อันนี้ผมวาดเร็วมากนะ แล้วก็ลองทำเป็นแบบ เป็นสี เป็นอะไรเงี้ย ผมจะถนัดการซ้อน layer มากครับ ถ้าเป็นงาน Illust แบบ draft นะ อะไรเงี้ย ถามว่ามันเป็นวิธีที่ดีไหม มันก็ช้ามั่ง เร็วมั่ง เนี่ยฮะ แล้วเราก็ดูสีอ่ะ ได้สีชมพูแล้วเห็นไหม เนี่ย อย่างสมมุติลากมาเนี่ย เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เลย เห็นไหมฮะ นี่คือการวาดปากกา นะครับ แล้วลองใส่สีน้ำตาลดู ปึ๊บ เห็นไหมฮะ คุณเริ่มเห็นอะไรยัง หมาแลบลิ้นใช่ไหม หน้าตาบ้องแบ๊วเชียวพอ พอผมทำเป็นแบบการ์ตูนแบบนี้นะฮะ ทีนี้เราต้องเก็บพวกนี้ให้หมดนะ เดี๋ยวเราต้องลงไปวาดให้หมด แล้วเราก็ลองมาวาดการ์ตูนข้างนอก อ่า เอาแค่คร่าวๆแล้วกันเนี่ย อย่างเนี้ย มันก็มาละ นะครับ เนี่ย คือกราฟิกมันก็จะเป็นแนวกราฟิก แต่ถ้าจะเอาสีให้เหมือน หรือจะแบ่งแสงเงาเนี่ย มันก็ต้องคุยกันยาวๆอีก อีกขั้นตอนหนึ่ง เพียงแต่ว่าณตอนนี้มันตัวเนี้ยที่ผมบอกอ่ะ มัน มันใช้ ใช้แบบนี้มากกว่านะครับ เนี่ย มาแบบนี้มากกว่า แล้วก็สามารถที่จะ ประยุกต์ได้ทีเนี้ย อืม ตรงไหนไม่มีก็ดับต่อ สมมุติว่า ตรงนี้มันได้ใช่ไหมฮะ เราก็มาดับ อีกตรงปากต่อ จริงต้องแบ่งละ แต่ไม่ได้แบ่งอะไรมากก็ แบบนี้ละกัน แล้วก็ใส่สีม่วง อ่ะ ครับ หมาผม เห็นไหมฮะ มาละ มาละทีนี้ โชะ ถ้าสมมุติตาเป็นสีแดง เนี่ย นี่คือ คือที่ ที่ ที่ทำคลิปนี้เพราะว่ามันคือการบอกว่า ดราฟให้ได้รูปเนี่ยครับ เพียงแต่ว่าเราจะมาลงสีภายหลัง อย่างผมได้รูปนี้เสร็จ สมมุติว่าอยากจะเพิ่มแสงเงามัน ผมก็ล็อกตัวนี้ใช่ไหมฮะ ล็อกตัวนี้เป็น layer สอง ผมก็เพิ่ม layer หนึ่งขึ้นมา เอ๊ะ ทำไมถามว่าทำไมต้องสร้างอีก layer หนึ่ง สมมุติว่าตัวนี้ผมล็อกไว้ ผมมาสร้างอีก layer หนึ่งเพื่อ เพื่อที่ว่านะครับ อย่างแรกเลย เราจะเอาตัวนี้ เราจะเอาตัวนี้เป็นแสงเงา นี่ เดี๋ยวผมจะให้ดู ผมจะเอาตัวนี้มาเป็นแสงเงา ปึ๊บ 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 ตัวนี้เป็นแสงเงา เป็นแสงเงาแบบไหน ก็แบบนี้ฮะ เนี่ย เพิ่มเข้าไป คุณชอบดวงตาใช่ไหม จะให้มันมีอะไรก็เพิ่มเข้าไป เนี่ย เส้นมันจะไม่คมเนี่ย คุณต้องมาเก็บรายละเอียด ไอ้การเก็บรายละเอียดเนี่ยครับสำคัญ แล้วมันใช้เวลานานมากเลย การวาดโมเดลนี่จริงๆต้องซูมเยอะๆนะครับ แล้วก็วาดลงไป เพียงแต่ว่าอย่างวันนี้เราผม ผมวาดแบบ เอาไว้ให้พี่น้องได้ชมกัน บางคนก็ออกแบบไวมากครับ ก็ อันนี้มันเป็นทักษะส่วนบุคคลเนาะ สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือว่าการวาดยีราฟเนี่ยมันต้องใจเย็นๆนะ สำหรับคนที่เริ่มใหม่ก็ใจเย็นๆหน่อยครับ ค่อยทำค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ของผมมันทำมาเป็นอาชีพอะครับ เพราะว่า เราใช้งานพวกนี้ในการออกแบบสติกเกอร์ในการออกแบบต่างๆให้ลูกค้ารับจ้างเรา อืม ผมก็ใส่ไป ถูกมั่งบัวมั่งอะไรเงี้ย คือเรา เราไม่ได้ fix หรอกครับว่าจริงๆแล้ว มันจะดีไหมอะไรเงี้ย เราไม่ได้ fix เห็นไหมฮะ เราไม่ได้ fix ที่เราบอกว่าเราไม่ได้ fix ก็คือ มันน่าจะ ได้ผลระยะที่ สมมุติแบบนี้ ตาแป๋วเชื่อมาผมนะครับ ใส่เขาหน่อย เป็นสีแบบนะ อ่อนโยนหน่อยเนาะ ปากนี่ก็เบอร์เบอร์นะฮะ ทีนี้ก็ต้องมาใส่ อะไรตรงนี้ สมมุตินะ ให้มันดูแยก layer อันนี้ไวๆ ไวๆนะครับ ไหม มันได้อะไรเยอะมากเลย เพียงแต่ว่า Shadow เงี้ยผม ผม ผมสร้างใน layer นี้เลยแล้วกัน เพราะว่า จะได้ให้เห็นภาพว่าทำไมจะต้อง draft เนี่ย ทุกอย่างอะครับ พอมันเป็นแสงเงา เราย่อมใช้ Layout สองฝั่งนี้ ในการดู ถามว่าทำไมต้องดู เพราะว่า อืม เรา reference จากฝั่งซ้ายครับ มาเป็นต้นแบบ แล้วฝั่งขวาเนี่ย มาเป็นตัวที่เราเขียนใหม่ ไอ้การที่เราเขียนใหม่ขึ้นมาก็คือเราแบบ เอาแบบใหม่ วิธีการแบบนี้ก็คือมันสามารถที่จะไปทำเป็นโลโก้ได้เลย สมมุติว่าผมพอใจละ นี่คือพอใจแล้วนะ ปึ๊บมา ทำเป็นโลโก้ซะเลยนี่ น้ำพริกตาหมาพระอาทิตย์อะไรบ้านไป ปกติ ไม่ค่อยได้ทำโลโก้พวกนี้นะ เนี่ย docs อะไรวะ ใส่ฟอนต์ให้มันดูดีหน่อย